สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ แม่หมอขอเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อนว่า ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างไพ่สีเหลือง ขึ้นถึงสองใบ Manifest Your Miracle อีกหนึ่งใบนะคะ โทนสีของคุณ โทนสีไพ่ของคุณที่ออกมาเนี่ยแม่หมอมองเห็นถึงการเยียวยา สีแห่งการเยียวยา สีแห่งความรัก สีแห่งความมั่งคั่ง สีแห่งความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของคุณดีมาก คุณมองโลกแตกต่างจากเก่า แตกต่างจากเดิมมากๆเลยในตอนนี้คุณมีความสุขกับมุมมองใหม่ คุณมีความสุขกับ กับสิ่งที่คุณกำลังสนุกอยู่อ่ะ คุณกำลังดึงดูด คุณกำลังเนรมิต เนรมิตความมหัศจรรย์ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง ถ้าบางคนใช้กฎแรงดึงดูด ตอนนี้คุณก็ก็สนุกกับกฎแรงดึงดูดอยู่ แล้วก็ถ้าบางคนยังไม่รู้กฎแรงดึงดูด คุณก็กำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะแบบอัตโนมัติเลย เพราะคุณได้เปลี่ยนมุมมองของตัวเองที่ ที่ ที่เคยมีในตอนนี้ เอ่อ ไพ่ใบนี้อ่ะ แม่หมอจะอธิบายไพ่ใบนี้ จะได้เห็นภาพ เมื่อก่อนเนี้ย คุณจะเห็นตรงนี้ ดวงตาของคุณจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีหมอกเยอะหนามากเลย หนามากๆเลย แล้วคุณเปลี่ยนตัวเอง คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตัวเองได้มี มีมุมมองที่มันสูงขึ้น คุณก็เลยยืดมุมมองของตัวเองเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วคุณรู้สึกว่า เออ ตรงนี้แหละ มัน มันชัดเจนแล้ว มันโอเคสำหรับคุณ แล้วมันทำให้คุณเห็นอะไร เห็นภาพในการใช้ชีวิตได้ชัดเจนขึ้น แล้วคุณก็ up step หรือ up level ของตัวเองเนี่ยขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกจริงๆอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะ up แต่มันเป็นธรรมชาติที่มีการเติบโต คุณเติบโตมากขึ้นทาง ทางด้านสติปัญญา พอคุณเติบโตมากขึ้นทางด้านสติปัญญา พอสูงขึ้นสูงขึ้นไปปุ๊บเนี่ย อีก อีกเลเวลหนึ่งของคุณเนี่ย มันก็อาจจะมีหมอกบางบ้าง แต่มันก็น้อยลงละ ในตอนนี้คุณอาจจะยังเห็นถึงปัญหา เห็นถึงอุปสรรคอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าคอคุณยาวขึ้นเห็นไหมจากไพ่ใบนี้คือ คือบ่งบอกถึงในลักษณะนั้น คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลา คนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีการ up step up step up level ของตัวเอง อยู่ตลอดเวลาเพื่อความสุขและไพ่ใบสีสีเนี่ยแม่หมอจะ จะชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้รู้สึกมีความสุขแทนคุณอ่ะ คุณแบบยิ้ม คุณยิ้มแบบพอใจในตัวเองมากๆ ยิ้มแบบ เขาเรียกว่าแข็งแกร่ง ยิ้มแบบคนที่อะไรก็ทำอะไรไม่ได้อะสิ่งใดก็ทำอะไรไม่ได้ คุณมีคทาอยู่ในมือแล้ว คุณจะ เนรมิตอะไรก็ได้ สิ่งที่คุณต้องการ คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการได้ด้วยความภาคภูมิใจ นะคะ ด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ ในอนาคตอันไกลเนี่ยแม่หมอเห็นว่าคุณจะได้เข้าใจ อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นมากกว่าที่คุณเคยเห็น Third Eye จักระที่หกหรือตาที่สามของคุณจะชัดเจนขึ้น จะแบบว่า โตเลยเห็นไหมตาที่แบบว่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในตอนนี้คุณก็มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะคุณเป็นคนที่ศึกษาความรู้มากๆเลยในตอนนี้ ในอนาคตอ่ะ การตื่นรู้ของคุณมันจะชัดเจนคุณจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่าที่คุณเห็นในตอนนี้ในตอนนี้ก็เหมือนจะชัดเจนแล้วล่ะแต่อนาคตจะชัดเจนมากกว่านี้แล้วในการชัดเจนของคุณเนี่ยจะรู้ถึงสัจธรรมของธรรมชาติของโลกใบนี้เลยจะเป็นธรรมชาติมากๆและจะเข้าใจถึงแก่นจริงๆว่า ความเป็นจริงมันคืออะไร บทเรียนในชีวิตของคุณมันคืออะไร สิ่งที่คุณจะก้าวข้ามต่อไปมันคืออะไรนี่มันเป็นแบบนี้เลยมันจะไม่ขุ่นมัวอีกต่อไปเส้นทางมันจะโฟล์มากขึ้นแล้วคุณจะใช้ชีวิตได้เป็นอิสระแล้วก็มีความสุขมากขึ้น พลังงานของคุณอ่ะ <coughs> ขอโทษค่ะพลังงานของคุณวันนี้ดี ดีเหมือนคนที่เหมือนคนที่ได้คืออะไรเขาเรียกอะไรเลื่อนระดับอืมเลื่อนระดับสติปัญญาของคุณอ่ะขึ้นมาแล้วเป็นเลเวลหนึ่งเลยล่ะแล้วจะสามารถที่จะ เลื่อนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆแม่หมอมองว่าจะเลื่อนเข้าไปแบบจนจนคุณได้ตื่นรู้ขั้น ขั้นสูงของคุณเลยล่ะนะคะ ในวันนี้ตรงไหมพลังงานของคุณที่ไพ่ของแม่หมอจับได้นะ ถ้าตรงไปฟังกันต่อแม่หมอจะให้ไพ่เปิดต่อว่าไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรกับคุณไพ่สำรับนี้แหละ ไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรกับคุณคะ แม่หมอชอบไพ่สำรับนี้นะเพราะว่า แม่หมอไม่ คือคือเราไม่จำเป็นจะต้องอ่าน keyword เลยแต่ภาพของเขาสื่อสารออกมาได้ได้ชัดเจน กับคนที่ชอบเกี่ยวกับ sense ใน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 หน้าไพ่นะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติม บางอย่างที่จำเป็นจะต้องตัด คุณก็ต้องตัดนะ อะไรที่มันดูรกรุงรังเกินไปอะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิต ก็ต้องตัด ให้มันสั้นลง เส้นทางอะไรมันจะได้ไม่ยืดเยื้อ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอะ ปัจจัยรอบข้างของคุณอะมีมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ในการที่จะให้ตัวของคุณเองเนี่ยเนรมิตในส่วนที่คุณต้องการได้เนี่ยจะมีอุปสรรคเล็กน้อยก็คือสภาวะหรือส่วนประกอบรอบตัวของคุณ ผู้คน สถานที่หรืออะไรก็ได้อะที่ทำให้เส้นทางของคุณดู ดู ดูเดินช้านิดนึง <coughs> ดูเดินช้านิดนึง ดังนั้นจะต้องใช้สติปัญญาของตัวคุณน่ะที่มีเนี่ยนะ ใช้สติปัญญาใช้หัวใจนำทาง คุณจะเลือกอารมณ์ไม่ได้เลย ถ้าคุณ เอ่อ เหมือนเผลอ เหมือนเผลอเข้าไปใน ในห้วงของอารมณ์ ให้อารมณ์และความคิดมาเป็นส่วนที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะช้าลงทันที ไม่ แม่หมอมองว่าคุณกำลัง คุณกำลัง วนไป อ่ะ สมมติแม่หมอจะยกตัวอย่างแล้วกันนะ จะได้อธิบายได้ชัดเจน สมมติว่าคุณทำ คุณทำอยู่เรื่องนึงเนี่ย คุณทำเรื่อง อ่ะ เรื่องนี้ เนี่ย เรื่องที่คุณจะโฟกัสอ่ะ เนี่ย ก็คือเรื่องนี้นะ เรื่องที่คุณแบบ คุณชอบมากเลย คุณมีความรู้สึกว่า คุณทำแล้วมันดูโอเค คุณทำแล้วมันดูมีความสุข คุณทำแล้วมันดูชีวิตโอเค มั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้ว่า พอตรงนี้แล้วคุณจับมันได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย คุณแอบที่จะ คุณแอบที่จะไปสนใจ เรื่องนี้อีกเรื่องนึง เพื่อว่าต้องการ challenge ตัวเอง ต้องการที่จะแบบเออเอาชนะอีกสักเรื่องนึงซิ แล้วไหนๆเราก็เอาชนะเรื่องนี้มาได้แล้ว เราก็เอาชนะเรื่องนี้อีกสักเรื่องนึงซิอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ใส่พลังงานเข้าไปในเรื่องนี้ ทีนี้จากการที่ว่าเรื่องนี้มันจะมันจะโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น คุณกลับแบ่งพลังงานให้กับเรื่อง เรื่องนี้ที่คุณต้องการเอาชนะเนี่ย ต้องการที่จะพิชิตเนี่ย ต้องการ challenge ตัวเองว่าฉันจะต้องทำได้ มันอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรก็ได้อะ มัน มันเป็นประมาณนั้นนะ แม่หมอจะไม่บ่งบอกว่ามันคืออะไร เอ่อ อาจจะเป็นทางอื่นอะ อาจจะเป็นทางอื่นของคุณอะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือคนที่ชอบเล่น YouTube อยู่ก็หันไปเล่น TikTok แล้วก็ดูวุ่นวายไปหมดอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นน่ะ หาความรู้จาก YouTube ได้ดีมากๆ แล้วก็ไปเล่น TikTok เอาความรู้จาก TikTok มันดูเพี้ยนๆหน้าอะไรเงี้ย ออกมาต่อสู้กันก็ช้าไปอีก เออ แบบนี้ก็ได้ เป็นแบบนี้ก็ได้ พลังงานจึง จึงค่อนข้างที่จะแบบว่า manifest ตัวเองได้ ได้ ได้ ได้ช้าลง นะคะ ดังนั้น ดังนั้นคิดให้ได้ เอา เอาเนี่ย หัวใจของคุณน่ะ คิดว่าคุณถนัดเรื่องไหน คุณทำเรื่องไหนได้ดีที่สุด และโอกาสในตอนนี้ที่ ที่ support คุณที่สุดอะ คืออะไร คุณรู้ว่าตรงไหนโอเคที่สุดสำหรับคุณจง ดังนั้นถ้าคุณรู้แล้วจงวางสิ่งที่มัน มันเหมือนเป็นตัวรั้ง ให้พลังงานของคุณไม่ flow อะ แม่หมอเห็นตรงนั้นนะ เป็นตัวรั้งให้พลังงานของคุณไม่โฟลว์จงใช้ใจใช้ความรู้สึกว่าคุณทำสิ่งใดแล้วคุณมีความสุข คุณทำสิ่งใดแล้วคุณคิดว่าคุณทำสิ่งนี้ได้ดีมากๆ การเงินดี การงานดี แล้วก็ชีวิตมั่นคง แล้วก็ทำให้สติปัญญาแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้น คุณจะต้องตัดสินใจ เพราะไพ่ใบนี้ออกมาใต้สำรับก็คือมันมีทางลัดอะ มันมีทางลัดสำหรับคุณ เราไม่ต้องไปวนไปวนมาหาทางไอ้นั้นไม่ได้สักที มีแต่ปัญหาจุกจิกกวนใจนะ มีแต่ปัญหาจุกจิกกวนใจจะต้องมาแก้ไข จะต้องมา จุกจิกอะแม่หมอมองว่าถ้าเรื่องจุกจิกก็ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลย แล้วทีเนี้ยพอคุณหันมาโฟกัสสิ่งที่คุณกำลังทำมันมาได้ดีแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปอ้อมอะไร เส้นทางของคุณนะไม่ต้องไปแบบอ้อมอะไรเลย คุณมาทางนี้ได้เลย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นไปได้เลย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จแล้ว แต่อย่าให้บางอย่างบางเรื่องมันมา ตัดกำลังสติปัญญาของคุณ ดึงสติปัญญาของคุณให้ออกไป ส่งพลังงานออกไปในอีกส่วนหนึ่ง ตรงนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอะไรจนเกินไป แต่แม่หมอมองว่ามันเป็นความจุกจุกจิกอ่ะ อืม มันเป็นความจุกจิกอ่ะ คุณกำลังจะก้าวสู่ความสำเร็จแล้วความรู้อะไรต่างๆนานานี่อย่าให้ อย่าให้ลวนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าให้ลวนกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วแม่หมอจะให้ไพ่สำรับไหนดีล่ะ แนะนำเพิ่มเติมกับคุณ สักหน่อยนะ ขอเลือกไพ่ สำรับนี้แล้วกัน นะคะ ขอให้ไพ่สำรับนี้แนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณหน่อยนะคะ การค้นหาเนี่ย Animal Healing อย่างที่บอกไปมีพลังงานของ Healing มีพลังงานของการได้เยียวยาตัวเองแล้ว รู้จุดแล้ว ตัวเองเนี่ยอยู่ในความถี่ที่ดีแล้ว เสถียรแล้วด้วยซ้ำ Friendship มิตรภาพ คุณ คุณอยู่ในเส้นทางของคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ คุณอยู่ในเส้นทางของคุณแล้ว แล้วคุณทำมันได้ดีด้วย แต่บังเอิญว่าที่แม่หมออ่านไปว่า อาจจะวนไป ไปเจอกับสถานการณ์อะไรที่มันจุกจิกเกินไปอ่ะ ก็ ก็วนกลับมาแล้วกัน วนกลับมา ให้มาอยู่ในจุดโฟกัส ในจุดที่คุณต้องการจริงๆอ่ะ ในจุดที่คุณต้องการจริงๆให้ได้ เพราะอะไร เพราะถ้า ถ้า ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในจุดที่คุณทำมาแล้วแล้วมันโฟล์เนี่ย คุณจะเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอกับ กับพลังงานที่มา support กันอ่ะ แล้วคุณจะได้เจอตัวตนของคุณเองว่าคุณมีความสามารถ ด้านไหนบ้าง และสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณมีความสามารถหลายด้าน พลังงานในตัวของคุณ ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณเนี่ย มีทั้งสติปัญญา มีทั้ง เอ่อ ความอดทน มีทั้งความซื่อสัตย์ มีทั้ง เขาเรียกว่าอิสรภาพอะ ตัวคุณเองมีหมดอยู่ในนี้ คุณมีพลังงานของ Animal Spirit อยู่ในตัวของตัวเอง Animal Spirit ก็คือการที่ จิตวิญญาณของสัตว์อ่ะ คุณเข้าใจไหม อย่าง อย่างกับสุนัขเขามีจิตวิญญาณแห่งความซื่อสัตย์ อดทน แล้วก็แน่วแน่ เขา เขาไม่ได้รักใครมากไปกว่าเจ้าของเขา นั่นคือจิตวิญญาณที่เป็นของ ของ ของสุนัข แล้วก็เขาจะรักในส่วนในพื้นที่ของเขา ในขอบเขตของเขา นั่นแหละคือ คือคุณเป็น นั่นแหละคุณมี คุณจะรักในงานที่คุณทำจริงๆ คุณจะซื่อสัตย์กับงานที่คุณทำ และคุณจะทำมันได้ดี และยิ่งถ้าอยู่ในเส้นทางที่ ที่มันใช่ในชีวิตของคุณแล้วเนี่ย การเงินดี การงานรุ่ง ความรัก แล้วก็คุณมีความสุข มีความทุกข์น้อยลง นั่นคือเส้นทางของคุณแล้ว จงอย่าหาเส้นทางอื่นที่ทำให้เกิดทุกข์ ในเมื่อคุณอยู่ในเส้นทางนี้จงทำมันให้ดีที่สุด สตินกฮูกเป็น เป็นสติปัญญา เป็น เป็น wisdom ภูมิปัญญาการอย่างรู้ สติปัญญาที่ ที่หาใครเทียบไม่ได้อะ น้อยคนที่จะเทียบได้ใน ในละแวกในครอบครัว หรือในสังคมของคุณ คุณมีสติปัญญามากๆ แล้วก็นกก็บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ตัวคุณเองต้องการอิสรภาพอะ แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่วนกลับเข้าไปสู่ สู่บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อิสรภาพอะไรเลยอะ ไปอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วรู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำ เอ่อ รายได้ก็น้อย หรือ เอ่อ คุณค่าที่คุณทำไปมันก็ได้น้อยมาก หรือประโยชน์ที่ทำไปก็เหมือนมองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย คุณจะ คุณ คุณจะต้องรู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นแบบนั้นก็หันมาโฟกัสที่ ที่ความยิ่งใหญ่หรือ หรือ life purpose ของตัวคุณละกันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าจะช่วยเยียวยาพลังงานของคุณได้ เป็นการเยียวยาพลังงานของตัวเอง เป็นการให้แสงสว่างของตัวเอง เป็นการให้ตัวเองได้เติบโตขึ้น ให้ ให้ตาที่สามของคุณอะแบบ เนี่ย แบบโต สวยงาม สดใส เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น หลับตาก็รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไง เขาเรียกเซนส์ เซนส์สัมผัสของคุณจะดีมากๆ ตาที่สามคือคุณจะเห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้ อ่ะ พูดกันอย่างนี้เลยว่าคุณจะเห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้ได้มากขึ้น มันเป็นทางลัดที่ให้ ที่ให้คุณได้ตื่นรู้ขึ้น แล้วคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรอย่างที่บอกไป คุณจะได้เจอกับชุมชนในเส้นทางของคุณ ที่มันเหมือนเป็นแพทเทิร์นชีวิตอะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอมองว่าคุณกำลังจะเข้าสู่แพทเทิร์นที่คุณวางไว้ ตั้งแต่ก่อนคุณลงมาเกิดเลยก็ได้ เพราะคุณได้ ได้อยู่ในแพทเทิร์นนี้แล้วมันทุกอย่างมันจะ flow หมด ทุกอย่างมันจะดีหมด ประโยชน์มันจะใหญ่ขึ้น คุณจะได้ทำประโยชน์ได้แบบสว่างขึ้นใหญ่ขึ้นวงกว้างขึ้นนะคะ จงโฟกัสที่ ที่เส้นทางชีวิตของคุณแล้วกัน โฟกัสที่เส้นทางชีวิตของคุณ จะดีมากๆสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ ก็เป็นอะไรที่ เอ่อ แม่หมอว่าเป็นการ เตือนนิดๆหน่อยๆ คุณอาจจะไปเล่นเล่นสนุก คุณอาจจะไปเล่นสนุกระหว่างทาง แต่ในการเล่นสนุกก็บางทีก็ จะต้องถอนตัวให้ไวนะ ถ้ามันไม่โอ มาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ครูบาอาจารย์สำรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยแนะนำเพิ่มเติมอีกสักสามใบนะคะ แม่หมอก็เผลอให้ดูให้ดูไพ่มันอาร์ตจริงๆก็ต้องไปเบลอภาพอีก ลืมไป สิ่งที่ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ทำตามจังหวะชีวิตของตัวเองอ่ะคุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขอ่ะมีสิมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ละคนนะเราจะต้องมีงานที่ถนัดแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเราแบบรู้สึกถนัดมากแล้วทำได้ดีกว่าคนอื่นอ่ะงานนั้นอ่ะทำไปจับไปมีความสุขกับการมี passion ตรงนั้นไปให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วก็ฟังเสียงเรียกร้องของหัวใจฟังเสียง เขาเรียกว่าสัมผัสถึง ความเป็นจริงสัมผัสถึงถึงความเป็นจริงให้มากที่สุดอ่ะ ฟังเสียง การฟังเสียง บางอย่างเนี่ย มันมันวงกว้างมากบางที เราต้องหนึ่งอันดับแรกเราก็ฟังฟังความต้องการในใจของเราก่อน ว่าเราต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบไหน เรามีความสุขกับเรื่องไหน ให้สังเกต ข้างในจิตวิญญาณของเราอ่ะมันจะส่งสัญญาณมาอยู่ตลอด ถ้าเราอึดอัดใจนะถ้าเรามีความรู้สึกทำอะไรแล้วเราแบบรู้สึกเหมือนเป็นทาสจังเลยเหมือนเหมือนไม่มีอิสระจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจิตวิญญาณข้างในส่งสัญญาณมาแล้วว่าเราไม่เหมาะสมกับสิ่งนั้น อันดับแรกก็คือเราก็ฟังเสียงความเป็นจริงจริงๆที่ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่าดันทุลัง แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเราอาจจะต้องฟัง เอ่อ เสียงของธรรมชาติเสียงของคนรอบข้างเสียงของสังคม เพื่อเป็นประโยชน์ ในการที่คุณจะเดินบนเส้นทางชีวิต ในการฟังในครั้งนี้ในในข้อความในครั้งนี้ก็คือว่าเราจะไม่สุดโต่ง จนเกินไปสมมุติว่าเราทำอาชีพนี้หรือเราทำสิ่งนี้แล้วเราโอเคเราดีมากเลยเนี่ย แม่หมอว่าคุณก็จะต้องพัฒนาไปอีก อีกสักสิบปีข้างหน้า กลไกต่างๆในอาชีพที่คุณทำมันอาจจะต้องมีความทันสมัยมากขึ้นคุณอาจจะต้องตาม เพื่อให้ทำประโยชน์ให้ได้เต็มที่เหมือนเดิม ไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่เราเราสมมติเอ่อสมมุติว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ยที่ที่ไม่มี ไม่มีโลกโซเชียลเลยนะเราขายของเราเปิดหน้าร้านยกตัวอย่างนะเราขายของเราเปิดหน้าร้านธรรมดาเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้หน้าร้านธรรมดามันค่อนข้างที่จะแบบซบเซามากๆอ่ะเราก็จะต้องพลิกผันตัวเองมาเปิดทางออนไลน์ แต่เราก็ยังได้ขายของเราเหมือนเดิมแบบนั้นคือการฟังเสียงสังคมการฟังเสียงภายนอกบ้างเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ที่เราสร้างให้มันให้มันได้ประโยชน์ได้มากที่สุดประมาณนั้น แต่ในการฟังก็ต้องใช้ใช้หลักความเป็นจริงในการที่เข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นเราอย่าไปหลง เราอย่าไปหลงทางเราอย่าไป เอ่อไปลืมจุดโฟกัสของตัวเองก็เป็นส่วนสำคัญมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่แม่หมอบอกว่ามันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ในความละเอียดอ่อนในข้อดีมันมี ข้อเสียในข้อเสียมันก็มีข้อดีแบบเนี้ยนี่แหละคือมนุษย์นี่แหละคือโลกมนุษย์ มันคือสิ่งที่เราจะต้องมีความฉลาด ในการพิจารณาทั้งข้อดีทั้งข้อเสีย มันจะไม่มีข้อเสียซะเลยหรือมันจะไม่มีข้อดีซะเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ทุกในดีมีเสียในเสียมีดีบทนั่นแหละ นะคุณจะเข้าใจว่ามันเนือนว่าว่าในดีมีเสียในเสียมีดีมันมันคืออะไรลึกๆจริงๆมันมันมีอย่างลึกซึ้งจริงๆ นะคะก็สำหรับบางคนแม่หมอก็ขอแบบ เอื้อนเอ่ยสักนิดนึงเผื่อบางคนที่ไม่รู้จักว่าในดีมีเสียในเสียมีดีคืออะไร ก็คือสมมุติว่าอย่างแม่หมอรู้รู้จักคำนี้ได้นะก็ประมาณเกือบสิบปีแล้ว จากหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาบอกในดีมีเสียในเสียมีดีแม่หมอก็ไม่เข้าใจหรอกก็ก็ฟังมาเนี่ยแหละก็ไม่เข้าใจจนวันนึงแม่หมอป่วยใช่ไหมแม่หมอป่วยแล้วก็แบบมันมันหาทางออกไม่ได้มันนู่นนี่นั่นก็จนปัญญาจริงๆอ่ะ เอ่อจนวันนึงแม่หมอก็ปล่อยวางกับกับอาการนี้แล้วเราก็ไปหา ไปหาหมอไปหาหมอมาหลายที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนวันนึงเราได้เจอหมอที่ดีมากๆอ่ะ ดีมากๆเลยเป็นเป็นคุณหมอที่เก่งมากๆเป็นอาจารย์หมอโดยที่เราเราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเจออาจารย์หมอที่เก่งแล้วก็เป็นคนใจดีขนาดนี้ไม่เคยต่อว่าดูแลเราดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ ถึงเราจะป่วยเราก็ได้เจอคุณหมอที่ดีเราก็มีความรู้สึกว่าเราโชคดี แม่หมอก็จะไม่ได้โฟกัสที่เราป่วยก็คือเราโชคไม่ดีที่เราป่วยใช่ไหมแต่แม่หมอก็จะโฟกัสเออเราก็เจอคุณหมอที่ดีอย่างนี้ก็คือว่าในดีมีเสียเราก็เข้าใจแม่หมอก็เข้าใจนี่คือการยกตัวอย่างเฉยๆสำหรับบางคนที่ยังไม่ไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็ออกมาปิดท้ายว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญ คุณน่าจะมีจักระที่หกใกล้เปิดแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคือตา third eye คือตาที่สามนี่แหละคือการที่รู้และเข้าใจอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นน่ะถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยแม่หมอบอกเลยคุณจะทุกข์น้อยลงมาก นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่มนุษย์เราควรที่จะมี มนุษย์เราไม่สมควรที่จะทุกข์ทุกวันเราไม่สมควรที่จะทุกข์กับอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่จำเป็นจะต้องทุกข์เลยเนี่ยมนุษย์เรามีคุณค่ามากกว่านั้นดั้งเดิมแล้วมนุษย์มีความสุขมากกว่านี้เยอะ แต่ด้วยเหตุผลกลไกก็อย่างที่บอกว่าร้อยแปดพันเก้าที่ ที่ทั้งโลกโซเชียลทั้งอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้ตื่นรู้คุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดว่าเราเจออะไรกันบ้าง พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่าเนี่ยมันคือโลกสมมุติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วมันคือโลกสมมุติมันไม่ใช่ของจริง ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ย เมื่อก่อนเราฟังเราอาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณน่ะ คุณจะเข้าใจเลยหลักสากลเขาก็จะบอกว่าเราอยู่ในในในโฮโลแกรม เราอยู่ในโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้มันก็ มันก็ make sense กันกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกไง แล้วทีเนี้ยอนาคตข้างหน้าถ้าคุณเข้าใจตรงเนี้ย คุณจะทุกข์น้อยลง เพราะคุณเข้าใจว่าเออมันมันไม่ใช่นะ มันแค่ของชั่วคราวนะ เรามาเพื่อสร้างนะ เรามาเพื่อสร้างสรรค์ แล้วอะไรที่มันสร้างสรรค์เนี่ย มันจะทำให้คุณมีความสุข มาก สร้างสรรค์เกิดประโยชน์ ถ้าคุณจับทางได้นะ สติปัญญาเนี่ย ของคุณเนี่ย จับทางเรื่องนี้ได้นะ third eye ของคุณเปิดแล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่าคุณทำสิ่งใดเกิดประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด เกิดประโยชน์ต่อวงกว้างมากที่สุด คุณไม่มีเดือดร้อนเลย คุณมีแต่ความสุขใจความทุกข์คุณจะน้อยลงมาก น้อยลงจนจนคุณสงสัยว่า เออมันไม่ มันไปไหนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้เราก็ยังเป็นคนธรรมดานี่แหละ ใช้ชีวิตธรรมดา แต่ความทุกข์ของคุณมันน้อยลงไปแบบ จนคุณสงสัยว่ามันหายไปไหน มันหายไปจากการที่คุณได้ตื่นรู้ นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณจะได้ตื่นรู้ พลังงานการตื่นรู้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เอ่อ step หรือเลเวลของคุณได้ขยับเขยื้อนมาอยู่ตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีการเลื่อนระดับของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น จงให้มัน flow ไปกับกับระดับหรือ life purpose ของคุณในช่วงนี้ อย่าอย่าไปติดอะไรมากจนจนเกินไป อะไรที่มันแบบจุกจิกกวนใจอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปสนใจปล่อยวางกับเรื่องพวกนั้น ให้ได้ดีที่สุดนะ และแม่หมอจะให้ไพ่สำรับนี้แล้วกัน จริงๆ แม่หมอก็จะเปิดไพ่ ทาโร่ด้วยนี่แหละนะ แต่ว่าทำไมถึงหยิบ ไพ่สำรับนี้มาก็ไม่มีความบังเอิญแหละนะคะ ปิดท้ายให้แม่หมอสักห้าใบ ไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณสักห้าใบนะคะ ราชินีถือไม้เท้า แมวเก้าชีวิต แม่หมอชอบบอกแมวเก้าชีวิต แต่อันนี้ไม่ใช่แมวนะ นี่เป็นเสือดำเลยนะ ยิ่งกว่าแมวอีกนะ แล้วก็ราชาถือดาบ The Magician แปดไม้ แล้วก็อัศวินถือดาบ อ่ะ อีกหนึ่งใบละกัน เด็กถือเหรียญ สิ่งที่ คิงถือไม้เท้า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณจะเป็นคนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมี มีพลังงานที่ powerful มากๆอ่ะ สติปัญญาที่ที่ฉลาดรอบด้าน เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง บางคนอาจจะเป็นนักสื่อสาร ตัวยงเลย การสื่อสารการส่งประโยชน์ได้จากคำพูด การส่งต่อคำพูด การเยียวยาผู้คนจากสติปัญญาของตัวคุณ ให้ทุกคนได้ได้มี passion ได้วางแผนการใช้ชีวิตได้ move ไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณได้ผ่านด่านทุกด่าน ที่คุณลงมาแล้วในโลกนี้ คุณจะได้ผ่านด่านทุกด่าน แล้วคุณเป็นราชาราชินี พลังงานราชาราชินีก็คือบ่งบอกว่า แน่นอนที่สุดว่าต้องเริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆ สิ่งที่ที่คุณก้าวข้ามมาได้เนี่ย คุณได้มาอยู่ในจุดที่ใหญ่แล้ว อย่าไปวนหาสิ่งเล็กๆอีกนะ เอาไว้เอาไว้รอให้มันแบบ โฟลที่สุดแล้วก็ค่อยหันกลับมา หรือหรือหรือว่าคุณยุ่ง หันกลับไปสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ย คิดว่าเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ตัดวางไปซะ จับ ความเป็นราชา จับความเป็น ราชินี ของคุณให้มันมั่นเหมาะ เพราะว่าตัวคุณคือพลังงานนั้น พลังงานแห่งราชาและราชินีแบบที่มี passion ที่มีความรู้มีความสามารถคำพูดคำจานี่แบบมีเหตุมีผล ส่งส่งประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ มี passion มีเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำ การนำคนให้ ให้ ให้พวกเขาเหล่านั้นน่ะ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตข้างหน้า คุณมีส่วนช่วยสำคัญมากๆในตอนนี้ ตราบใดที่ในตอนนี้นะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ คุณจะได้ตื่นรู้อะไรที่มันชัดเจนแบบสว่างไสวมากๆเนี่ย และไอ้ความชัดเจนตรงนั้นจะสร้างประโยชน์ แล้วคุณจะได้บัลลังก์แห่งการสร้างประโยชน์ แล้วมันจะแบบ powerful มากๆ พลังงานของคุณ นะคะ ก็เป็นอะไรที่ที่ดูแบบ ไม่ธรรมดาสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิป แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ธรรมดาทุกคนน่ะ แม่หมอว่าช่องแม่หมอพลังงานของพวกคุณเข้ามาในแต่ละวันนะ ถึงแม้จะไม่เหมือนกันนะ แต่แต่ละคนก็มีดีแตกต่างกันออกไปอ่ะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นคนเก่ง อยู่เสมอเสมอ แม่หมอก็ยินดีที่ได้เจอกับพวกคุณที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีร่วมกันในช่อง แล้วก็ได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้ หวังว่าคุณจะชอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ